เวฟร้อยห้าไอหัวฉีดตัวแรกนะครับ เครื่องเดิมฟิตใหม่นะครับ ไม่ดังไม่ควัน อาร์มหลังชุดหลังปลาวานนะครับ โช้คหลัง วาย เอส แท้นะครับ เล่มชุดโอนครบนะครับ ภาษีหกห้านะครับ มกราหกห้าเพิ่งขาด อันนี้เป็นชุดสีเดิมติดรถนะครับ จะมีตำหนิตรงนี้ มีหน้ากากนะครับ หน้ากากน่าจะเบิกมาใหม่ เรือนไมล์ขึ้นครบหมดนะครับ เกจน้ำมัน ความเร็วไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นครบหมดนะครับ สูงต่ำติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็น แอล อี ดี นะ ความเร็วขึ้นนะครับ ไฟเกียร์ขึ้นครบ เครื่องเดิมนะครับ ฟิตมาใหม่คลัตช์ไม่ลื่นนะครับ โช้คหลังไม่รั่วไม่ซึมนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่บ่อวินชลบุรี